ศึกษาดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนบ้านหนองซนด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองซน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครพนมเขตสอง ตั้งอยู่ที่หมู่แปด ตำบลหนองซน อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบหก คน ปัจจุบันมีนางสาววิยดาโพธโสม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ปรัชญา วิชชาจรณสัมปันโน ความรู้คู่ความดี สีประจำโรงเรียน น้ำเงินขาว อัตลักษณ์โรงเรียน ไหว้สวยยิ้มใส ใส่ใจการออม อัตลักษณ์คุณธรรม มีวินัย จิตอาสา มีความพอเพียง อุดมการณ์ของผู้บริหาร ประสานความรักความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว All in one โรงเรียนบ้านหนองซน ได้พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน ด้วยความเอาใจใส่ ดูแลจากชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน ผู้นำชุมชนเป็นอย่างดีเสมอมา ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมรับรู้ ร่วมคิด ร่วมปฏิบัติ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมชื่นชม การดำเนินงาน กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม สพฐระดับสามดาว โรงเรียนดำเนินงานโดยได้รับการสนับสนุน ส่งเสริมจากผู้บริหารโรงเรียน นางสาววิยดาโพธโสม ด้วยความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน นักเรียนทุกคน และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีกระบวนการ การดำเนินงาน มีการประชุม สร้างความเข้าใจ วิเคราะห์สภาพปัญหา สาเหตุของปัญหา กำหนดกิจกรรม เพื่อพัฒนานักเรียนสู่คุณธรรมอัตลักษณ์ มีวินัย มีจิตอาสา ความพอเพียง ในการพัฒนาเพื่อให้เกิดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก มีการนิเทศติดตาม ปฏิบัติกิจกรรมต่อเนื่องสม่ำเสมอ โรงเรียนจึงดำเนินการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์คนดี หนึ่ง ไหว้สวย ยิ้มใส ใส่ใจการออม ไหว้สวยคือ การที่นักเรียนมีความสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน มีมารยาทดี ยิ้มง่าย ไหว้สวย วจีไพเราะ โดยจัดกิจกรรม ยิ้มไหว้ทักทาย กิจกรรมไหว้สวยยิ้มใส คนดีไหว้พ่อครูแม่ครู กิจกรรมสวดมนต์ ไหว้พระ เป็นต้น ยิ้มใส คือ การมองโลกในแง่ดี ก็ย่อมทำให้มีจิตใจเบิกบานแจ่มใส การทำความดี มีจิตสาธารณะ สุขภาพที่แข็งแรง ทำให้เกิดความสุข มีจิตใจเบิกบาน ยิ้มใส โดยจัดกิจกรรม การดูแลเขตพื้นที่ กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ความพอเพียง คือ ความรู้จักพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน พออยู่ พอใช้ ประหยัด ใช้จ่ายประหยัด ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สร้างรายได้ กิจกรรมออมทรัพย์ สอง ส่งเสริมระเบียบวินัย ด้วยกิจกรรม ห้าส จุดเน้นคือ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย เพื่อให้บริเวณโรงเรียน โต๊ะ เก้าอี้ การแต่งกาย ห้องน้ำ ห้องเรียนสะอาด ทำทุกวันเพื่อสร้างระเบียบวินัยให้กับนักเรียน และนอกจากนวัตกรรม ยังมีการดำเนินการจัดทำโครงงานคุณธรรม เพื่อส่งเสริมนักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม โครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน และระดับโรงเรียน อาทิ โครงงานเดินแถวตรงคงวินัย โครงงานจิตอาสาพาโรงเรียนสะอาด โครงงานเก็บออมพร้อมความดี โครงงานโรงเรียนสะอาด มารยาทงามตามวิถีพอเพียง ในการดำเนินกิจกรรม โรงเรียนมีการจัดทำเอกสาร วารสารเผยแพร่ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลน์ และ YouTube ของโรงเรียนบ้านหนองซน นักเรียนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง ครูมีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ประชุมปรึกษาหารือ นิเทศชั้นเรียน จัดกิจกรรมร่วมกัน ระหว่างโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย ในการดำเนินงาน ทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวก ที่สะท้อนให้เห็นอัตลักษณ์โรงเรียนคุณธรรม มีวินัย มีจิตอาสาและความพอเพียง ซึ่งทำให้ได้รับรางวัลซึ่งเป็นผลที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ ด้านนักเรียน หนึ่ง รางวัลเหรียญทอง การประกวดมารยาทไทย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครพนมเขตสอง สอง รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันผูกเงื่อนเดินทรงตัว และโยนบอล จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครพนมเขตสอง สาม สอบธรรมศึกษาชั้นโท จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สี่ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ จำนวน สาม รายการ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ด้านครู หนึ่ง นายชัยวัฒน์บุญเทียม ได้รับรางวัล ครูดีในดวงใจ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครพนมเขตสอง สอง ครูทุกคนดำเนินการสอนซ่อมเสริม มีผลงานระดับดีเยี่ยม ตามโครงการ ครูจิตอาสา สอนช่วงปิดภาคเรียน จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สาม รางวัลครูดีเด่น เนื่องในวันครู จากศึกษาธิการจังหวัดนครพนม จำนวน ห้า ราย สี่ นายชัยวัฒน์บุญเทียม ได้รับรางวัล ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดวาดภาพระบายสี จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ จำนวน สาม รายการ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
ด้านผู้บริหาร หนึ่ง ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ หนึ่งหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม ประเภท ผู้บริหารสถานศึกษาระดับดีเด่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครพนมเขตสอง สอง ได้รับรางวัลดีเยี่ยม ประเภท ผู้บริหารสถานศึกษาด้านที่หก ด้านอื่นๆ ในสายงานความรับผิดชอบ การบริหารการจัดการศึกษา ในโครงการความเป็นเลิศในการจัดการศึกษา อาร์ อี โอ อีเลฟเว่น More Award สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบเอ็ด สาม ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้มีผลงานดีเด่น เป็นที่ประจักษ์ เนื่องในวันครู ครั้งที่ หกสิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครพนมเขตสอง สี่ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนซ่อมเสริม มีผลงานระดับดีเยี่ยมตามโครงการ ครูจิตอาสาสอนซ่อมเสริมช่วงปิดภาคเรียน จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ห้า ผู้มีผลงานนวัตกรรมการถอดบทเรียนโรงเรียนสุจริต ระดับดีเยี่ยม ประเภท ผู้บริหารสถานศึกษา ด้านโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนคุณธรรมระดับดวงดาวที่สอง สอง สถานศึกษาปลอดภัย รางวัลชมเชย จากกรมสวัสดิการและคุ้มครอง สาม การรับรองประเมินคุณภาพภายนอก การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สี่ ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ระดับ เอ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งสี่ คะแนน ห้า รางวัลชนะเลิศเหรียญทองยอดเยี่ยม อันดับสาม การประกวดสุดยอดปฐมวัย หก รางวัลดีเยี่ยม ห้องเรียนคุณภาพ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครพนมเขตสอง เจ็ด รางวัลดีเยี่ยม ส้วมสุขสันต์ ระดับกลุ่มโรงเรียนอำเภอนาทม และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครพนมเขตสอง แปด ผลการอ่านของนักเรียนระดับประถมศึกษา คุณภาพดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครพนมเขตสอง
เด็กดี มีคุณภาพ จากการที่มีครูที่ดี ครูดี มีความรู้ ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม มาจากการบริหาร การจัดการของผู้บริหารที่ดี โรงเรียนจึงเป็นโรงเรียนที่ดีได้ โอกาสนี้โรงเรียนบ้านหนองซน ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินเป็นอย่างสูง ทุกท่านมาณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ